สวัสดีครับ คลิปนี้ยังอยู่กับ วัยรุ่นบ่อระเบิดครับ จะหลง ราชาบ่อดินครับ แต่วันนี้ไม่ได้ราชาบ่อดินเป็นราชาบ่อระเบิดบ่อหินครับ มาแบกหินครับ กับโคมัสุ PC 130โอ้ยไม่ใช่ PC 130 PC 350ครับขออภัยครับ มาดูรุ่นใหญ่ โอ้ ใหญ่จัดเลยครับใบแท็กเล็กนิดเดียวน่าจะ50 เซนได้ครับ นี่กับเจ้าคุณปู ตักหนึ่งก็หนักพอสมควรครับหลายตันเลยตักหนึ่ง ถอยมาอีกแล้วครับ จะหลง วันนี้มีแต่10 ล้อครับไม่มี6 ล้อ10 ล้อล้วนๆเลย โอ้ เสียงดังมากเลย ฝั่งนี้เป็นหินละเอียดแล้วนะฝั่งนี้ ก้อนเบ้อเร่อเลยน่าจะตักยากครับตัวนี้ ก้อนหนึ่งก็น่าจะ 4-5 ตันได้อะ หรือจะมากกว่านั้นก็มีนะก้อนใหญ่ๆอ่ะ นี่ก็เต็มกล่องครับ60 ตันบวก ก็วิ่งเฉพาะบริเวณ โรงโม่หินครับ แบกได้ แต่ออกด้านนอกไม่ได้ครับ มีเสียงรบกวนหน่อยครับ ด้านบนเขาเจาะรู เพื่อที่จะระเบิดต่อ เอาเต็มเรียบร้อย ลุยครับ โอ้ ของเก่ายังแรงครับ คุณปู โอ้เดิมๆเลย ขับเคลื่อนสองเพลาครับ เอาพี่หลงอีกคันครับ โอ้ ร็อกนี้หอนดีจัด ถอยยาวเลยครับ โครม เสียงเหมือนฟ้าร้องเลยอ่ะ กระบะต้องแข็งแกร่งนะ ถ้าไม่แข็งแกร่งนี่ น่าจะหักได้ ดูครับ โอ้อันตรายถอยก่อน โอ้สวัสดีครับผม ได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
เอาเที่ยวที่3ครับ
อ๋อเที่ยวที่3เดี๋ยวเริ่มงานเช้าครับเข้าเที่ยวที่3แล้ว ใกล้เต็มแล้วครับ โอ้ ช่วงล่างต้องดีเลยแหละ ถึงจะแบกได้ครับ60 ตันบวกๆหน่อย โอ้ เอาลุยครับ ต่อคิวกันยาวเลย เนื่องจากวันนี้ขุดแค่คันเดียวครับ ปกติเขาจะยืนขุด2คัน วันนี้ลุยแค่คันเดียว จะมีคันใหญ่กว่านี้ก็มีครับ คันที่จอดน่าจะเป็น PC 400 ตัวนั้นครับใหญ่กว่าคันนี้ ก็ ไม่ได้มาช่วงที่ เขาทำงานครับวันนี้เขาจอด ลุยแค่คันเดียวก็ต้อง รอคิวกันยาวเลยครับ ด้านหน้าก็เต็มครับ เต็มเรียบร้อย โอ้ไปไวมาไวเลยคันนี้ โอ้เสียงเทอร์โบหวานๆเลยครับ ป.กรุ๊ปทีม โอ้คนละคันครับไม่ใช่คันที่ถ่ายรอบที่แล้ว รถเขาเยอะครับ จะมีเป็น10 คันอะรถหล่อๆ โอ้มาแล้ว โอ้อันนี้แคทครับแคทตองสาม โอ้ใหญ่ ใหญ่เอาเรื่องเลยแมวตัวนี้ครับ โอ้สะเทือนเลย โอ้แมวตูดใหญ่ครับเอาหลบก่อน ดุดันดุดัน โอ้ใหญ่จัดเลย ไปแท็กเล็กนิดเดียวครับ น่าจะ50-40 เซนนะโดยประมาณนะ โอ้เปลี่ยนฟันมาใหม่ด้วย คันนี้น่าจะเพิ่งมาใหม่นะเพราะเมื่อก่อนยังไม่เคยเห็นเลย น่าจะเข้ามา ใหม่ครับ กำลังมหาศาลอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวแต่ เห็นอ่ะกลิ้งไปโดนกระจกอ่ะ <laughs> ตรงนี้เต็มแล้วครับ หลายควันด้วยเนี่ย ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ